นี่แหละคุณแม่มาล้ออุ๋งอิงจากพักนึงไปหาอยู่อนุสาวรีย์แล้วไปเห็น อุ๋งอิงมาก่อน
ครับ ป้า ปาดปาดปาดนี่
น้ำตาที่ไหลน้ำกับพี่น้อง
เนี่ยถ้าสิไหล ไอ้ดีกับมือครับ ขอแค่ได้กอด ให้ผมเหมือนพ่อ
แม่หน่อยอ่ะ แม่หน่อยครับ
เรียกแม่หน่อย
แม่หน่อยเชิญทางนี้หน่อย
แม่มาทางนี้หน่อยเร็ว เป็นไง
พ่อขนลุกมาในเสาเลยลูก
เออ แม่หน่อยนี่ อีหลา บอกให้แม่ผมดูให้แม่เห็นนะมั้งแม่หน่อยดูก่อนนะ
ไปที่อนุสาวรีย์แล้วเขาบอกว่ากลับมาแล้วแล้วก็เลยตามมาที่นี่
โอ้ได้ไหลเลย
จริงจ้ะ ถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวแม่ขอถ่ายรูปด้วยขอก่อนแล้วจะกลับแล้ว
ดีใจบ่ลูก อีแม่เราหักหลาย
อีหลาเป็นคนมีเหตุผลพร้อมเด้
ถ่ายป่ะมาพิมพ์สิมาพิมพ์มาถ่ายได้
เซนนท์
ถ่ายให้นะ
ถ่ายไหมครับ
ตัวจริงน่ารักอ่ะ
โอเคครับ
ตัวจริงน่ารัก เนาะ พิมพ์ไม่ถ่ายแล้วพี่ไปถ่าย
มาแล้วถ่ายให้
ให้พ่อนนถ่ายให้ค่ะ
กล้องครับ โอเคครับ
ตัวจริงน่ารักอ่ะ เนาะพ่อนนตัวจริงน่ารัก
ครับ กล้องนี้นะครับ1 2 1 2ครับ
ขอกอดทีนึงขอกอดขอกอด เจอตัวจริง
นะ
แม่ เดี๋ยวเขียนชื่อ ได้ค่ะ
เงินแสนสดๆเลยครับพี่น้องครับ
แม่จะรอดูผลงานหน้าเวทีไหมเนี่ย รอดูผลง
ไม่เดี๋ยวกลับไปดูที่บ้าน
อ๋อ
ไปดูที่บ้านไปดู YouTube
โทรศัพท์ครับ
ค่ะ
ครับ แม่จะกลับเลย
ใช่
ครับเดินทางปลอดภัยนะครับสุขภาพแข็งแรงครับขอบคุณมากครับ
ไปแล้วนะคะ เหมือนกันสุขภาพแข็งแรง
ครับ
ดูลูกสาวไปนานๆนะ
ครับครับ
นะ
บอกน้องไปยังครับเดี๋ยวน้องทำอะไรขึ้นเนี่ย
บอกว่าแม่ม่วย
แม่ม่วยครับผม แม่ม่วยสุพรรณ โอเคโอเคครับ
ได้ โอเคโอเค
เดี๋ยวน้องทำอะไรขึ้นของให้
โอเคขอบคุณ
ครับขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยนะครับ
จ้า ขอบคุณมากจ้า
ครับ
เสร็จภารกิจ
ครับ
ไปแล้วค่ะ
ครับ